ใส่มุกไหมเจ๊ใส่ใส่มุกใส่มุกใส่ใส่ด้วย เอาใหม่
แม่คะฟังให้ด้วย
ให้ฟังด้วย เริ่มใหม่
เดี๋ยวตักน้ำใส่ไป
ฮะ
เดี๋ยวพี่เติมน้ำแข็งให้
แยกไม่ออกเลยทีเนี้ยระหว่างคนตักน้ำแข็งกับเทน้ำ
พี่เอาชาไทยใช่ไหมจ๊ะ ของตัวเองสี่สิบห้าบาทค่ะ สแกนได้เลยนะ เออครีมชีสนะคะ ขอบคุณค่ะ ไอ้ครีมชีสครับผม เอาส่งให้ลูกค้าเองก็ยื่น เล่นหน้ากล้องหน่อย รอแป๊บนึงนะ ด้วย ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาชาไทยใส่ครีมชีสด้วยค่ะ
น้ำอะไรดีคะ เดี๋ยวไม่รู้แต่ว่าชาไทยของแก้วใส่